เฮ้ยเฮ้ย
อ้า
เฮ้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้โอเค ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีหัวโอ้ยชี้ด้วย
อุ้ย
โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันใน map The Mimic นั่นเองวู้ฮู้
เย
โอ้
้
วันนี้นะครับทุกคนเราอยู่กับพี่ทอมมี่กับพี่พัฒนะครับ
ว้า
เหนื่อยชิบเป่งเลย <laughs> ก็สวัสดีทุกคนวัยรุ่นเอ่อเมกาปานามาทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับผมFaNozchอีกแล้วเฮ้ยจักรยานพี่พัฒ จากจักรยาน
เฮ้ยเฮ้ย
ขี่จักรยานดิ อุ้ย
มันขี่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาขี่ได้ละ
ก็ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันใน map The Mimic นะครับ The The Mimic ใช่ไหม
เดี๋ยวเมียกเมียกนะฮะ
เออ The เมียกเมียก map The เมียกเมียกนะทุกคนไปข้างหน้านะครับทุกคนมันเป็นทางทุกคนก็สังเกตนะบรรยากาศก็อยู่
อ้าว
อะไรพี่
ทำไมเดินไปไม่ได้อะ
นี่มัน
เออตรงนี้เรายังไม่ได้มาเสีย
นี่มันเราดูขายราเมงนี่นะพี่ทอมมี่พี่ทอมมี่เอ้ยไม่มีคนขายราเมงพี่ไปไปไปจิกดิไปจิกไปจิกมาดิ เอาเอาเอาสองสามถ้วย
เอาเอา
เอ้าจอ
เอาเอา เอา
ไม่ทันเจ๊กเกียร์
ไปไหนอะ
เอ้า ที่ไหนเนี่ย
เอาไปไหนกันนะเอาเอา
มันเป็นออฟฟิศอะ
เอา warp ไปเลยหุย หุยพี่ออฟฟิศ
คอมเก่าขายซื้อเครื่องใหม่
เฮ้ยกุญแจ ฮึบ
เอาไม่ ได้
find key เฮ้ยเราต้อง unlock door ว่ะพี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ไอ้เข้าไปเข้าไป
อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันรีไวแอคแมนทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
และไอ้หลัง
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น็อต หลังจากที่สู้ไททันเสร็จแล้วแม่งหมดสภาพเลย
รีไวต่อสู้ไททัน น่ากลัวเนี่ย
คือผอมอดอยากเลยไม่มีพลังแอคเกอร์แมนคืออดอยากเลย
เออเอาเอาที่ไหนเนี่ย
มี น้องออฟฟิศด้วยเหรอมันเพิ่งรู้เนี่ย
เอาพี่ขับเรือเป็นด้วยเหรอ เฮ้ยมันสั่นน่ะ เอาเอาหยุดแล้วเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไททัน
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยแต่แต่ท่านแต่ท่านมือมา เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้า
ที่นี่ที่ไหนทำไม มีชุดกิโมโนตรงนี้ด้วยเอาเอาว่าพี่เหรออ๋อโอเคพี่พารีวิวหน่อยพารีวิวหน่อยเออเดี๋ยว
อ๋อบ้านพี่ ด้วยนะโซนนี้ก็คืออ่าโต๊ะเสิร์ฟอาหารนะฮะ
อ๋อครับครับโอเคโอเค
ตรงนี้ก็คืออ่าอืมชุดนอนพี่เอง
อ๋อ
เออไอ้พาพาถ้าเราลื้อบ้านนี้นายเองเองเองไม่ว่าอะไรนะ
อู้เราโกรธนะเราโกรธเนาะ
เฮ้ยพัดนี่คืออันนี้คือรูปปั้นที่ตามประจำตระกูลพี่ที่พี่ไหว้ทุกวันใช่ไหม อ้าว
ไม่
เอาไปกันแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันใครมันแตกเนี่ยอุ้ยพี่ผมว่าพวกเราเดินมาด้วยกันดีกว่าเดี๋ยวเราตายคู่กันหมด
หึ
รวมกันเราอยู่แยกกันเราตายเว้ย
รวมกันแล้ววอดวายแยกกันตายดีกว่า
แล้วว่าเราไปทางนี้ดีกว่า
ไปถึงไปทางนี้แล้วจะรอด
ตายหมู่
โอเคครับว่าว่า
มามาตามมาที่บ้านพี่เอง
เอ้ยจำทางได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูประตูเปิดเองประตูเปิดเองตกใจ
บ้านพี่เหมือนไม่ใช่บ้านตัวเอง เฮ้ยส่วนนี้ก็คือลูกฟุตบอลที่พี่เอาไว้เล่นเนี่ย
เฮ้ยทำไม texture รูปมันแปลกๆอะพี่
คือห้องเก็บเครื่องมือกีฬาพี่เอง
อ๋อแบบเวลาพี่ว่างๆพี่ก็จะมาเตะเล่นใช่ไหม
มีละ
ใช่ใช่ใช่
เออเออพาพาไม่ทราบว่าไอ้ระฆังนี้เอาไว้ทำอะไร
เออ อ๋อนั่นเหรอตีไปเรียกหมาห้องนี้ไว้หมากินข้าว
อ๋อ นี่เป็นอะไรอ่ะ มันเป็น อะไรสักอย่างที่เปิดไม่ได้
หน้าทางออก
อะไรรู้รู้รู้มากกว่าบ้านพี่อีก
<laughs> พี่แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใครอะ
อ่านางแบบพี่เอง
โอ้ยมีนางแบบมีพี่เป็นฮาเลมใช่ไหม
พี่จ้างมา ใช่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 ฮาเร็มเช็ค
เอาวะ ตึ๊ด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 
เนี่ยคลิปนี้ทัวร์บ้านพัทิต้านะฮะนี่คือคลังหนังสือพี่เอง
อ๋อเอ้ยพี่พี่พี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ไหมเนี่ย
ใช่ชอบอ่านมาก
เออแล้วไอ้
หมายถึงอ่านหมายถึงหนังสือ เออหนังสือเอออ๋อโอเคโอเคพี่พัดผมว่าเราต้องออกจากบ้านพี่แล้วว่ะบ้านพี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะเหมือนว่าห้องพี่จะมีแต่รูปมีแต่ตู้อันนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย
ใครหัวเราะ โอ้ยบ้านพี่นี่เขา แบบเคร่งศาสนา
อ๋อไปถึงศาสไปถึงศาสนาพุทธ
นะรูป ศาสนาพี่โต
อุ้ย ผู้หญิงสองคนนี้เป็นใครเนี่ย
นางแบบพี่เหมือนกัน
อ๋อให้เนี่ย
เฮ้ยมี
ลูมวิท อะไรวะชิเว้ยพี่ใครทำไม่ตก
เฮ้ย เฮ้ยแมวเข้าบ้านพี่
นี่อะไรลิ
โอ้เก็บเลยเก็บเลย
บอกให้เราอ่านอ่านดิณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีสองพี่น้องอาศัยอยู่
เดี๋ยว
ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างยากจน จนวันหนึ่งมิโอผู้เป็นน้องกลับบ้านมาอย่างมีความสุข ลินผู้เป็นพี่สาวของมิโอเลยถามไปว่า เป็นหยังเจ้าคือยิ้มเปื่อยๆล่ะฮะ แต่ตัวของมิโอเองก็ไม่ได้บอกอะไรกับพี่สาวไป วันเวลาผ่านไป ลินดันคิดว่ามิโอกำลังจะหนีเธอไป และปล่อยให้เธออยู่คนเดียว ความอิจฉาริษยาได้เข้าครอบงำลินและบวกกับความหิวทำให้ลินได้กินมิโอเข้าไปแต่สุดท้ายลินก็ได้ค้นพบความจริงความเป็นจริงแล้วมิโอแอบเก็บเงินเอาไว้ เพื่อที่เธอกับพี่สาวจะได้หนีออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จากความอิจฉาริษยาและความโกรธ กลับกลายเป็นความรู้สึกผิดก่อนที่จะมีปากปริศนาโผล่ขึ้นมาบนหัวของลินซึ่งนั่นก็เป็นปากของมิโอที่คร่ำครวญถึงอาหารอยู่ตลอดเวลา ทำไมภาพบ้านพี่มีแต่ภาพแปลกๆวะเนี่ยตอนนี้เริ่มแปลกแล้วตอนนี้ภาพเนี่ยเพราะเป็น mutant ใช่ไหม
ใช่เขาเป็นมิวแทน
อ๋อ
เขาแบบแปลงร่างได้
เฮ้ยเท่ว่ะพี่
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
มีบ้านพี่มีอะไรใหญ่ๆหรือเปล่าทำไมมันเสียงมันจะทุ้มแรงจัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
แม่มาแม่พี่มาแม่พี่มา
แม่โอ้แม่อุ้ยคุณแม่พี่คุณแม่ครับพี่พี่พี่ประตูจะเปิดพี่ทอมมี่พี่ทอมมี่
หึ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหาพี่ทอมมี่แป๊บนึง
อยู่ห้อง
เฮ้ยตกใจพี่ทอมมี่ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อ๋อไอ้น้องห้องที่มีสายสีมันจะเข้ามาไม่ได้เว้ยพี่ดูแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเรามาเรามาท่องอ่านอาหารกันเลยพี่มา
อะไร ซ้ำมาซ้ำบุตรแล้วก็หันไปดูเอาไว้
โอ้ อัน มีอะไรไหม เฮ้ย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 
แม่ แม่พี่มา รอพี่ก่อน
มาเร็วมาเร็ว
ที่นี่ที่ไหนวะที่นี่ เฮ้ยนี่เสียงหนู
เอาหนูหรือเปล่า
เว้ยแม่เจอแม่พี่เจอแม่เจอแม่ผมวันนี้ผมมาผมผมเก็บผมเก็บในบ้านนี่แม่ผมบอกจะบ้านผมจะออกเลยแม่ถ้าแม่ไม่ตามผมก็จะออกได้นะแม่ แม่
เฮ้ยไอ้น็อต
แม่ไม่ตายแอะ
ตายมาไอ้น็อตเราต้องไปหาหนู
อ๋อโอเคโอเค
บางทีแบบมันมันอะไร
อุ้ย
ไม่รู้ดิเหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัส
เฮ้ย
อุ้ย ตกใจหมด
แม่แม่แม่
เว้ยแม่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 ปิดประตูกันแม่พี่กันแม่ไว้ อุ้ยอุ้ยผมรอด
แม่อย่ามาแม่ไปไกลไปไกลไปไกล
แม่ไม่พี่แม่กับผมแม่ผมไม่แม่ อุ้ยพี่น้องพี่น้องพี่อยู่ข้างหลังผมข้างหลัง
เออในห้องมีสายสิญจน์นะดูในข้างบนอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
คือ ที่ดูให้มัน
นี่เสียงหนูอยู่ห้องนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยหนูอยู่ห้องนี้เลย
ก็แม่อยู่หน้าห้องพี่
อันนี้เจอหนูแล้วพี่เก็บเอ้ยเก็บหนูไหมเราเก็บหนู
ไอ้น็อตมามามาที่ห้องพี่ก่อน
อุ้ยแม่มาแล้ว
ไม่ไม่มา
ว้ายว้ายว้าย โอเคนี่ไงห้องนี้มีระฆังห้องระฆังนี้มันเกี่ยวกับวะพี่แต่ว่าผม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 วางหนูไม่ได้นะ แย่ละมันต้องทำไงอ่ะผมไม่เข้าใจเกมอ่ะเอ้ยมันมามันมา
มันทำอะไรอยู่
มันมันวิ่งไล่ผมอยู่ตอนนี้
เอาอย่างนี้ถ้ามันมาทางขวาเรานะเรารีบไปทางซ้ายเว้ย
อืม
โอเค
ไปทางซ้ายเลย
แปลว่าตอนนี้เอ้ยผมเจอแล้ว
เฮ้ยเจอฟาโน่
น็อตนี่นี่
เหี้ยกูตกใจว่าผีแม่งตัวไหนวิ่งด้วยความเร็วสูง
<laughs> ผีน่ารักเฮ้ย
ไปเลยดีกว่า
สัมผัสได้ spider sense ผมทำงาน ถ้าถ้ามาทางเนี้ยมันจะมีไอ้
เฮ้ยตรงนี้มีสายสิญจน์
ไหนวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ห้องนู้นเหรอมันเป็นห้องห้องใหญ่ป่ะโอเคห้องใหญ่ห้องใหญ่ เฮ้ย มีอะไรไหมนี่อะไร use o อันนี้คือไอ้อะไรวะไอ้ทางบ่อน้ำบ่อเก็บน้ำเก่าเฮ้ย งูว่ะพี่พัดบ้านพี่น่ากลัวจังอะไรพี่
โนโนโน
หืม
เอาไว้ทำอะไรวะ
เฮ้ยบ่อยาพิษเปล่าถือหนูแป๊บ
ยาพิษเหรอน็อตเอาไปไว้ที่ระฆังดิ
โอเคพี่ต้องปกป้องผมกัน
แต่ที่มัน
เฮ้ยมันมาพี่มันมา
เฮ้ยเฮ้ยมามาพี่ละ
เฮ้ยพี่ผมพี่ผม พี่ไม่ใช่ต้องใช้หนูสามตัว ตอนนี้ตอนตอนนี้ราคาสองเอ้ยโอเคโอเค
ไอ้น็อตเดี๋ยวมันมากิน ไอ้ตอนแรกเราก็นึกว่าเออมัน
อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
ยังไงยังไง
อยู่ไหน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้ผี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 
อยู่ไหน อยู่ไหนกันก่อน
มาแล้วมาแล้วอยู่อยู่ห้องละครั้งพี่โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาน็อตเปิดประตูไล่เลยนี่หว่า
เปิดได้เลยเหรอ พี่ฮัท
เออ
อืม
ประตูเปิดได้เลยเอาเอาหนึ่งเอ้ยมันต้องรอเขารอเขาดาวอ่ะเขาดาวเสียบสามสิบวิอ่ะ
กำลังวิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยภาพมืด เว้ยตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยมันทรมานมันทรมาน
อุ้ยร่างสอง
แปลงร่างเหรอ
เฮ้ย
เออที่ที่ไหนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจพัดเฮ้ยพัดหลังพี่หลังหลังวิ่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 ง วิ่งวิ่งพี่ทอมมี่ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาว่ะพี่ทอมมี่เอาว่ะเฮ้ย ไปเลยโอ้ยโคตรเท่